ตามทันทุกภาพยนตร์ ทั้งเก่าและใหม่ ด้วยเดอะต๋อง จากการสำรวจพฤติกรรมของผู้ชมพบว่า มีปัญหาทางด้าน 1. เดินทางลำบาก 2. ไม่มีเวลาว่าง 3. ราคาแพง 4. มีคอนเทนต์น้อย เช่น อาจจะขี้เกียจไปดูที่โรงหนังเพราะราคาตั๋วแพงกว่า และดูทางเดอะต๋องสะดวกกว่า และแล้ววันนี้ผมขอเสนอเดอะต๋อง แพลตฟอร์มที่รวบรวมหนังมากมายก่ายกอง ไว้ในที่นี่ที่เดียว เดอะต๋อง ดูง่ายๆ แค่คลิก ดูง่าย ดูไว อยู่ที่ไหนคุณก็สามารถดูได้ เพียงแค่คุณมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต หรือ Wi-Fi หรือถ้าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ก็สามารถดาวน์โหลดแบบออฟไลน์ ไว้ดูยามที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ได้ ราคาถูกจับต้องได้ และยังสามารถเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย มีคอนเทนต์ที่หลากหลาย มีทั้งภาพยนตร์ยุโรป เอเชีย ตะวันตก ที่มาอยู่รวมกันอย่างหลากหลาย โดยกลุ่มลูกค้าของเรานะครับ คือกลุ่มลูกค้าวัยทำงาน ไม่มีเวลาไปโรงหนัง รายได้ปานกลาง โดยเราจะขายทางช่องทางออนไลน์เป็นหลัก ทั้งในเพจ Facebook ของเดอะต๋อง ที่มีผู้ติดตามถึง 1,200 คน และเรายังทำการสนับสนุนช่อง YouTube ของ Just Do It ให้รีวิวให้เรา ช่อง YouTube ของ Just Do It เป็นช่องที่รีวิวภาพยนตร์ที่มีผู้ติดตามกว่าล้านคน ทำให้เราสามารถเติบโตในวงการภาพยนตร์ได้ และอีก 2 ช่องทางที่ขาดไม่ได้เลย 1. เว็บไซต์ ทุกคนสามารถเข้าถึงเว็บไซต์ของเราได้อย่างง่ายดาย ผู้ใหญ่ดูได้ เด็กก็ดูดี 2. ช่องทางแอปพลิเคชัน เพียงแค่โหลดและทำการสมัครสมาชิกกับพวกเรา ก็สามารถดูได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ในเวลาเดียวกัน และต้นทุนหลักของเราก็จะมาจาก 4 แหล่ง 1. การจ้างงาน 2. การทำการตลาด และอีก 2 ด้านทุนหลักของเราก็คือ 1. การซื้อลิขสิทธิ์คอนเทนต์ และการพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อให้ทุกคนสามารถรับชมได้อย่างลื่นไหลกันเลยทีเดียว โดยผมคาดว่ากำไรในปีแรกนั้นจะมาจาก YouTube 500,000 บาท Facebook 1 ล้านบาท เว็บไซต์ 2 ล้านบาท และแอปพลิเคชัน 2,500,000 บาท และก็อย่าลืมนะครับ อยากดูหนัง อย่าลืมเดอะต๋อง ดูง่ายแค่คลิก ขอบคุณครับ